ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็มาพบกันในวันเสาร์ครับผมตอนไม่รู้ตอนไหนแล้ว ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับผมรีบจะถ่ายงานว่าจะ ไปซื้อยาให้แม่ที่ตลาดครับผมก็เลยพามาดูชวนชมครับผมตอนนี้ก็ดอกที่ถ่ายบ่อยๆเพราะว่าที่ถ่ายเพราะว่าไม้จะอยู่นานไม้สีจะดอกไม่ร่วงง่ายนะครับผม ตรงนี้จะเป็นด้านหลังที่จะเอาไว้ขึ้นงานใหม่จะทำเป็นงานแฟนซีเป็นไม้ดอกชั้นเดียวครับผม ตัวนี้เป็นฮอลแลนด์ที่ผมปลูกใส่กระบอกที่เคยทำให้ดูว่าการทำเป็นทรงสูงฮอลแลนด์ก็ มาขึ้นงานแบบนี้ครับผมนี่ ก็ จะดูล้มๆหน่อย ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูไม้3ต้นนี้บ้างเผื่อท่านไหนสนใจอยากไปเลี้ยงดูครับผม ตัวนี้บอกตรงๆว่ากิ่งไม่ค่อยจะสมบูรณ์เพราะว่ากิ่งจะดูผอมๆหน่อย ไม้จะขาด น้ำในช่วงหน้าแล้งครับผมแล้วก็อันนี้หัวจะโตนะหัวโต อันนี้ก็เสียบ2สีครับผมจะมีสีตัวนี้ครับผมตัวนี้แหละที่เห็นจะเป็นเหลืองอ่อนๆสีส้มด้วยแล้วก็ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเหลืองอ่อนๆนะเป็นเหลืองอ่อนๆไม่ได้เหลืองเข้ม ตัวนี้ก็เหลืองอ่อนเหมือนกัน ก็เป็นเหลืองตัวเดียวกันนะแต่ตัวนี้จะดูเข้มขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เงินสะพัดแดงแดงตัวนี้เป็นแดงเงินสะพัดนะครับผม อันนี้ก็ไม้กิ่งเรียวเหมือนกันนะ อันนี้ผมใช้เชือกนะพยุงทั้งสองต้นเลย ในการดึงกิ่งขึ้นมา ตัวนี้ก็หัวโตเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต้นนี้ด้วย ตัวนี้ก็ดอกจะดกนะไม้ประเภทนี้จะเป็นสีชมพูนะผมสีชมพูเป็นไม้ที่มีลวดลายอย่างนี้แหละ ประมาณนี้นะครับผม สามต้นนี้ก็หากท่านไหนสนใจคืออยากจะช่วยรับไปก็อยู่ที่ เท่าไหร่ดีล่ะ1 2 3 4 5 6 7 750 บาทนะ สามต้นนี้ราคา750 บาทหากท่านไหนอยากจะช่วยรับไปก็ขอบพระคุณที่สุดขอบพระคุณที่สุดนะครับผมเพราะไม้ก็จะต้นโตอยู่นะครับผมไม่ใช่ต้นเล็กนะครับผม ก็จะมีสีประมาณนี้นะอันนี้แฟนซี2กิ่งอันนี้แฟนซี2กิ่งตัวนี้จะเป็น ไม้ที่ไม่ได้เสียแฟนซีเอาไว้ครับผม ตัวไม้ต้นนี้ก็มีถามเข้ามา ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายดูก่อนเดี๋ยวจะปล่อยเหมือนกันครับผมตัวนี้ จะดอกดกนะ <laughs> ดอกดกเนาะอันนี้เป็นไม้ที่ผมเร่งปุ๋ยเอาไว้ ก็ถ่ายให้ดู ก็ถามเรื่องหงเหินหงเหินจะเป็นแบบนี้นะครับผมหงเหินเนาะหงเหิน จะเป็นไม้แบบนี้หงเหินอันนี้จะเป็น เปลวสุริยันจะเป็นแบบนี้ครับผมเปลวสุริยันสวรรค์จะอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นจักรพรรดิก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่ จะประมาณนี้ครับผม ก็มี3ต้นให้ช่วยก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปตลาดก็ไม้ตอที่จะเสียพวกนี้ก็อันนี้เตรียมไว้แล้วครับผม ก็มีอยู่1 2 4 6ตัวครับผม6ตัวก็เตรียมที่จะเสียพรุ่งนี้ก็ วันนี้ต้องไปซื้อยาครับผมวันเสาร์ต้องไปซื้อยาต้องทำนู่นทำนี่ก่อน ตัวนี้ก็ไม้ที่ไม่สมบูรณ์ก็จะทิ้งไว้อย่างแบบนี้เอาไว้เพื่อจะให้กิ่งโตแล้วก็เอาไปเสียบต้นใหม่ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ผมทำ ทำไว้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ต้นตอนนี้ครับผม อันนี้ก็ ยังไม่ค่อยแตกตาตุ่มเท่าไหร่ ก็แตกไปบางกิ่งนะดูอาจจะดูไม่ชัดต้นนี้เดี๋ยวมาดูต้นใหม่กัน ตอนนี้ก็มาทำเป็นสีเหมือนกัน ตัวนี้ก็ทำเป็นสีไม้บางต้นบางตอก็จะมีการปรับเปลี่ยนกิ่งบ้างถ้าตัวไหนดอกออกมาแล้วไม่ใช่ไม่โอเคไม่สวย ตอหนึ่งอยู่ตรงไหนผมลืมยกมา อ๋อตอหนึ่งอยู่บนบ้าน ก็ยังไม่ลายกมาอันนี้เห็นไหมเขาแตกตาตุ่มมาประมาณนี้ครับนี่ คือตาตุ่มจริงนั่นแหละ จะมองเห็นไหม มองไม่เห็นมองยากจัง นี่แหละเดี๋ยวผมจะไปแกะถุงให้ดู นี่แหละ ก็อันนี้ไม้ก็ยังรอจะแกะถุงพร้อมกันก็เสียพร้อมกันไม้กลุ่มนี้ครับผม ก็ประมาณนี้นะการทำงานผมก็จะอยู่แบบนี้แหละวุ่นๆอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบในช่องแล้วก็ในคอมเมนต์ก็เดี๋ยว วันนี้ตอน บ่ายผมก็จะเข้าไปตอบในคอมเมนต์นะครับผมไปตอบในคอมเมนต์ว่าถ้าไหนคอมเมนต์อะไรมาบ้าง อันนี้ไม้ก็ เริ่มจะดูโตขึ้นมาหน่อย ก็ไม้ยังไม่มีดอกครับผมหากตัวไหนมีดอกพอ จะจับคู่ได้ผมก็จะมาจับคู่ลงให้ช่วยนะครับผมเพราะว่าผมเองก็ต้องการช่วยเหลืออย่างแรงเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่า เห็นตัวนี้ไม่แวบออกดอก เดินดูก่อน อ๋อ ตัวนี้ สวัสดีนะครับผมอันนี้คือจำปานะจำปา สวัสดี ตัวนี้ก็นอนกินเห็นไหมนอนกินหมดเลย ไม่ดู กินยศใบโกนหมดเลยครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกที่ขอบคุณไปทุกจังหวัดนะครับผมขอบคุณทุกที่ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือในทุกๆครั้ง ก็ประมาณนี้นะผมก็รีบถ่ายแล้วจะได้อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะได้ไปที่ตลาดครับผมก็จะได้ไปซื้อ ยาอะไรให้แม่ด้วยแล้วก็ กลับมาตอนเย็นน่าจะไม่ได้เจอกันน่าจะไม่ได้ออกมานะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าหนีไปไหนเพราะว่าตอนเย็นผมก็ พอดีมันจะ ต้องส่งไม้ให้คุณพี่ท่านหนึ่งด้วยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมที่บ้านก็ขอบคุณที่สุดขอบคุณมากครับผมก็ขอจบคลิปนี้เลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานไปจะลงได้ช้า ก็3ต้นนี้ที่ เอาที่750ก็พอครับผม ท่านไหนชอบ3ต้นนี้750 บาทก็ทักเข้ามาได้นะครับผมก็ขอบคุณมากที่สุดครับผมก็ต้นโตนะครับผมต้นโต กระถางก็ ถ้าจะว่าอันกระถางสี่เหลี่ยมนะอันนี้ก็จะเป็นกระถางที่7 นิ้ว กระถางกลมก็จะเป็นกระถางที่8 นิ้ว ก็สูงนะไม้ อันนี้จากกระถางก็อันนี้ฟุตหนึ่งนะบรรทัดนี้ฟุตหนึ่ง อันนี้คือ1 ฟุต ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ไม้ประมาณนี้ครับผม ก็ครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ